คือห้องที่ท่านไปอยู่เมื่อคืนนี้ผมไปติดมาก่อนห้องที่เรือนจำพิเศษที่แดนเจ็ดอาคารอาคารพยาบาลเราก็เพิ่งทราบว่าท่านป่วยถึงสี่โรคแต่ให้รับรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าท่านเป็นบุคคลสาธารณะที่ทุกคนจะต้องเฝ้าจับตามองแต่ว่ากระบวนการว่าจากเรือนจำไปโรงพยาบาลตำรวจจากโรงพยาบาลตำรวจไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมันมองกันได้
แดนเจ็ด แดนเจ็ดนะฮะ สุดท้ายเมื่อวานนี้นะฮะวินาทีสุดท้ายมีการโหวตจากทางประชาธิปัตย์ให้กับทางเพื่อไทยซึ่งถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาครับสิบหกเสียงอ่ะ
แต่ที่น่าสังเกตเมื่อวานนี้ก็คือว่า ทั้งสิบหกคนของประชาธิปัตย์นี่
ครับ
เขาไม่ได้โหวตขณะที่ขานชื่อโดยทันทีนะ เขามาโหวตภายหลัง
อืม
นะครับหลังจากการโหวตเสร็จสิ้นกันไปแล้วการเมืองมันคือการแสดงนี่คือโรงละครของการเมืองไทย แต่ประชาชนเนี่ย ขัดแย้งจริง เจ็บจริงตายจริงติดคุกจริงประชาชนคือผู้พลัดหลงเข้าไปดงละคร